สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ <coughs> จะมาแนะนำสูตรอาหารอีกแล้วนะครับ สูตรอาหารทางเหนืออีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับ จอผักกาดนะครับ ครับ จอผักกาดเป็นจะใดนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องซื้อผักกาดดอกแบบนี้นะครับ เอามาแช่น้ำไว้นะครับ แล้วเอาเกลือใส่ไปด้วยนะครับ เพื่อฆ่าสารตกค้างนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ หรือผักอื่นๆก็แช่ได้นะครับ ถ้า <coughs> ไม่มีด่างทับทิมก็ใช้เกลือนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ นี่ครับ เครื่องปรุงของจอผักกาดนะครับ ปลาร้าแห้งนะครับ กระเทียมนะครับ ถั่วเน่าหรือถั่วเน่าแผ่นนะครับ มะขามเปียกนะครับ กะปินะครับ เครื่องมีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีเกลือนะครับ แล้วบางคนก็ชอบใส่นะครับ บะขามตี้เป๋นสดๆนะครับ แต่นี่มันบะขามมันสุกแล้ว เฮาบ่ใส่นะครับ เฮาจะใส่บะขามเปียกแทน นี่เฮาใส่กระดูกหมูนะครับ ครับ เครื่องมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเฮาจะโขลกนะครับ ง่ายๆนะครับ จอผักกาด วันนี้เฮาจะกิ๋นกับน้ำพริกตาแดงนะครับ แล้วก็มีหน่วยมะกอกนะครับ หรือบักกอกนะครับ ครับ เดี๋ยวเฮาจะโขลกน้ำพริกนะครับ โขลกเครื่องนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ใส่เกลือนะครับ เกลือลงไปก่อนนะครับ ทำเครื่องจอผักกาดนะครับ ทำง่ายๆนะครับ อาหารทางเหนือ ใส่เกลือลงไปนะครับ นี่เราก็ใส่กระเทียมนะครับ ปลาร้านะครับ ปลาร้าต้องใช้ปลาร้าแห้งนะครับ ถั่วเน่าหรือถั่วเน่าแผ่นนะครับ ครับ เครื่องมีแค่นี้นะครับ จะโขลก กะปิเอาใส่ทีหลังนะครับ ครับ อันนี้โขลกได้พอประมาณแล้วนะครับ ใส่กะปินะครับ กะปิลงไปนะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ น้ำพริกจอผักกาดนะครับ ลองไปทำดูนะครับ นี่เราจะใส่กระดูกหมูนะครับ โอเคครับผม ทีนี้เราตั้งหม้อรอแล้วนะครับ หม้อ เราจะใส่น้ำเครื่องตำลงไปก่อนนะครับ แล้วเราจะใส่กระดูกหมูนะครับ ตามไปนะครับ ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ อื่นต้องใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ รสดีหน่อยนะครับ เพิ่มรสชาติ เพราะผักกาดมันก็หวานอยู่แล้วนะครับ รสดีไปนิดหน่อยครับ เราจะตักน้ำพริกใส่ ไอ้เครื่องมันใส่นะครับ วันนี้จอผักกาดเขาจะไม่ใส่พริกเนาะครับผม ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็เราก็ใส่เครื่องนะครับ เครื่องที่โขลกเมื่อกี้นะครับเนาะ ไป มันเดือดอีกนิดนึง เราจะใส่กระดูกหมูลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าต้องทำให้หมูมันเปื่อยก่อนนะครับ ครับ รอให้เดือดอีกหน่อยนึงครับ ครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราจะใส่หมูกับกระดูกหมูลงไปเลยนะครับ นี่เรารอให้หมูมันสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดทีหลังนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ จอผักกาด ครับ ชีวิตคนบ้านนอกขอหื้อความเกร็ดความรู้เล็กๆ นะครับ นี่คือกล่องโฟมนะครับ ตี้เฮาใส่ข้าวกล่องนะครับ อันตรายนะครับ ใผตี้กิ๋นบ่อยๆ นะครับ เขาบอกว่ากิ๋นข้าวในกล่องโฟมนะครับ วันละอย่างน้อยนะ หนึ่งมื้อนะครับ ติดต่อกัน 10 ปีนะครับ จะทำให้เป็นมะเร็งได้นะครับ มีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติถึงหกเท่านะครับ เพราะว่ามันมีสารโพลิสโตรีนไตรินนะครับ จะทำให้ความฮ้อนในกล่องโฟมเนี่ยครับ มาทำปฏิกิริยากับความฮ้อนนะครับ หรือว่ากับมันนะครับ ประเภทมัน ประเภทของเค็มนะครับ จะทำให้กล่องโฟมเนี่ย สารตัวนี้นะครับ จะหลั่งออกมานะครับ ทางที่ดีเราก็ต้องมีแบบถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ ถ้าซื้อข้าวกล่องนะครับ ครับ สังเกตดูนะครับ แต่ว่ามันจะมีซางข้าวโพดนะครับ ตี้เขาทำกล่องเนี่ย จะปลอดภัยกว่านะครับเน้อ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ได้ผมครับ เอากิ๋นทุกวันนะครับ ข้าวกล่อง ระวังนะครับเน้อ กิ๋นติดต่อกัน 10 ปีนะครับ เกิดความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งมากกว่าคนปกติหกเท่านะครับ คราวนี้กิ๋นข้าวก็ต้องซื้อเอาใจ๊แบบถุงก็ได้นะครับ ถ้าบ่มีอันนี้ก็ต้องมีถุงพลาสติกจ้วยหุ้มเหียหน่อยนะครับ กันความฮ้อนนะครับผม ความร้อน ความเค็ม ความมันนะครับ จะหื้อเกิดสารไพริสไตรินนะครับ โพลิสไตรีนนะครับ เขาบอกโพลิสไตรีนนะครับ จะทำให้มันเกิดปฏิกิริยานะครับเน้อ ระวังนะครับ ด้วยความห่วงใยจากชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ครับ ตอนนี้กระดูกหมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ อีกนิดนึง พอดีตั๋วเล็กก็หื้อกำลังใจ๋ โอ้ สวัสดีครับ ให้กำลังใจ๋นะครับ <laughs> ครับ ตอนนี้กระดูกหมูก็สุกแล้วนะครับ จะใส่ผักกาดนะครับ นี่นะครับ ใจ๊ผักกาดดอกนะครับ เรียกว่าจอผักกาด เหนือว่าจอผักกาดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะคนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ จอผักกาด ใส่ผงชูรสนิดนึงนะครับ เอ๊ะ บ่ฮู้เป๋นหยังนะครับ คนเฮาทำกับข้าวทำไมถึงชอบใส่ผงชูรสนะครับ <laughs> เขาบอกว่ามันบ่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามันกดหื้อลิ้นเฮาบ่ฮู้สึกอะหยังบ่ฮู้นะครับ <laughs> ลองไปศึกษาดูนะครับ ผงชูรส ครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เราจะปิดแก๊สแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ จอผักกาดกับน้ำพริกตาแดงนะครับ มีมะกอกด้วยนะครับ นี่ครับ มะกอกนะครับ มีไข่นะครับ ไข่ต้ม เขาบอก กินไข่ต้มวันละลูกนะครับ ช่วยบำรุงไม่ให้เกิดต้อกระจกตานะครับ ประโยชน์ของไข่ต้ม ครับ ตี้ขาดบ่ได้คือพริกแห้งนะครับ เราจะไปทอดน้ำมันนะครับ เพื่อเอาไปกับจอผักกาดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ มีไข่ต้ม น้ำพริกตาแดงนะครับ จอผักกาด เครื่องเคียงก็มีนี่นะครับ พริกทอดเอากับจอผักกาด ไข่ต้มคนบอกว่าผู้หญิงนะครับ ให้ทานนะครับ วันละฟองนะครับ ไข่ต้ม ลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านมนะครับ ได้ละ 144 เลยนะครับ ลองให้กิ๋นนะครับ ครับ นี่เราจะกิ๋นจอผักกาดกันนะครับ ครับ ตักใส่ปากเลยนะครับ เวลาจอ เราบ่ต้องต้มนานนะครับ เดี๋ยวมันจะเหนียว นี่นะครับ พริกตาแดง ไข่ต้มนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆ นะครับ จอผักกาด สูตรของทางภาคเหนือนะครับ ครับ ใผตี้เข้ามาดูใหม่นะครับ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ <coughs> มีสูตรทั้งอาหารเหนือนะครับ เหนือล้วนๆ นะครับ บางครั้งก็มีก๋างปนหน่อยนะครับ นี่แหละครับ มีตึงมีสาระ มีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ หื้อตวยนะครับ ครับผม ครับ เป๋นไงครับ วันนี้จอผักกาดนะครับ สูตรตางเหนือนะครับ ครับผม ชอบบ่ครับ ชอบหื้อกดไลก์นะครับ ใช่หื้อกดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ